ค่ะ วันนี้หญิงเกษตรบ้านๆจะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กับการใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ จริงๆแล้วน้ำส้มควันไม้นะคะ มีหลายชนิดค่ะ มีหลายบริษัทผลิตออกมา และที่สำคัญอดีตสมัยก่อนนี่คือ เกษตรกรที่เผาถ่านค่ะ เป็นการคิดริเริ่มเอาน้ำส้มควันไม้มาใช้ในทางด้านเกษตร จริงๆแล้วเราสามารถ นำน้ำส้มควันไม้นี่ไปใช้เกี่ยวกับการรักษาโรครากเน่าโคนเน่าของพืชนะคะ เร่งการเพาะเมล็ดของในนาข้าวค่ะ และก็ หนอนต่างๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะไล่เข้าไปได้ สรรพคุณต่างๆนะคะ ก็จะมีแยกย่อยและอัตราส่วนการใช้ก็แยกออกแตกต่างกันไปค่ะ เราให้เลือกใช้เหมือนหญิงเนี่ยใช้เกี่ยวกับการรดผักธรรมดา หญิงก็ใช้ในปริมาตรที่แตกต่างกันไป ถ้ายังไงเพื่อนๆมีความสนใจ เกี่ยวกับการป้องกันศัตรูพืชผักนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหญิงไว้นะคะ และก็รับชมคลิปเต็มและแบบยาวๆของหญิงได้ ว่าหญิงใช้น้ำส้มควันไม้ในอัตราส่วนเท่าใดใช้กับพืชอะไรบ้าง ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกพริก แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาถามว่าถ้าเป็นโรคกุ้งแห้งหญิงใช้อะไร หญิงใช้น้ำส้มควันไม้นะคะสลับกับไตรโคเดอร์มาค่ะ มันก็ใช้ไม่ได้เทียบเท่ากับสารเคมีแล้วค่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยนะคะ ค่ะ ต่อไปก็รับชมคลิปแบบเต็มๆเนื้อหาที่มีสาระกันแบบเต็มๆในคลิปของหญิงกันเลยนะคะ รับชมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ หญิงต้องแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับน้ำส้มควันไม้ก่อน น้ำส้มควันไม้เนี่ยเขาจะเป็นของเหลวสีน้ำตาลใสมีกลิ่นเหมือนควันไม้เลยค่ะ ได้มาจากการควบแน่นของควันที่เกิดจากการผลิตถ่านไม้ในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน อุณหภูมิในเตานี่จะอยู่ระหว่าง 300ถึง400 องศาค่ะ สารประกอบต่างๆในไม้ฟืนจะถูกสลายตัวโดยความร้อนเกิดเป็นสารประกอบใหม่ แต่ถ้าเก็บควันในช่วงอุณหภูมิ 300 องศาเนี่ยจะมีสารประกอบที่เป็นประโยชน์น้อยมาก เราไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เราต้องเก็บที่ช่วงอุณหภูมิ 425 องศาขึ้นไป เราต้องให้น้ำส้มควันไม้เนี่ยต้องให้เป็นน้ำส้มควันไม้บริสุทธิ์ก่อนค่ะ ที่เราใส่ถังสูงๆแล้วให้เข้าวันตกตะกอนประมาณสัก 90 วันได้ค่ะ ซึ่งจะมีตะกอนแบ่งออกเป็น3ชั้นค่ะ ชั้นบนสุดจะเป็นน้ำมันใสชั้นกลางจะเป็นของเหลวใสสีชา คือน้ำส้มควันไม้ที่เรามาใช้นี่แหละค่ะ ส่วนชั้นล่างนี่จะเป็นของเหลวสีดำข้นประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้ในทางด้านการเกษตรนี่นะคะ สามารถที่จะนำมาพ่นลงดินเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์และก็แมลงในดินเช่นโรคหนาวและเกิดจากแบคทีเรียเชื้อราไส้เดือนฝอย และก็ความเข้มข้นนี่ตามอัตราส่วนต่างๆที่เขาแนะนำเลยค่ะ ประโยชน์อีกอย่างของน้ำส้มควันไม้นี่นะคะถ้าว่าฉีดพ่นในต้นขณะมีผลอ่อนๆของพืชนี่นะคะ จะช่วยขยายให้ผลนั้นโตขึ้นหลังการติดผลแล้วนะประมาณ 15 วันแบบเนี้ยก็จะทำให้มีรส จะให้มีความหวานเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะน้ำส้มควันไม้นี่สามารถไปผสมกับน้ำหมักตัวอื่นๆได้ นี่ค่ะ ลักษณะต้นไม้ของยิ่งนะคะหลังจากที่ว่าใช้น้ำส้มควันไม้แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะคะว่านี่ยิ่งได้ใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งนะคะ นอนและแมลงนี่ค่อนข้างที่จะมีน้อยมาก เอาจริงๆมันก็มีบ้างค่ะ แต่ว่ามันก็มีให้เห็นนี่ก็คือแบบน้อย ขั้นตอนถัดไปนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้วิธีการนำไปใช้ของน้ำส้มควันไม้นะคะ เดี๋ยวพี่ซ่าขอนจะสาธิตให้เพื่อนๆดูว่าเรานำน้ำส้มควันไม้ไปใช้ในการปลูกผักไว้กินเองนี่เป็นแบบไหนค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
นี่เป็นน้ำส้มควันไม้นะไอ้นี่อัน ใส่โจรหนังโป้นะ น้ำในนี่อันลิตรหนึ่ง ทำเรื่องก็จิต วันเย็นนะแต่ว่าไอ้นี่ กลัวนอนลงจึงก็จีดหัวเช้าเลย นี่ใช้น้ำลิตรเดียวนะ ไอ้นี่บก ปั๊มแบบนี้เลย เดี๋ยวป้าเพื่อนๆไปเลยนะ ว่านอนมันลงบัดเบลอ โอเค
ตามพี่จอนไปดูกันนะคะ นี่ พอดีว่า
นี่
นี่
โนอนลง
ลงแล้วค่ะ
ไอ้นี่ก็นอนลง
อันนี้คือโดนตอนเช้านี่ก็เลยไม่รอแล้วค่ะ ก็เลยจัดการเลยค่ะวันนี้ วิธีการพ้นนะคะ ก็คือ เพื่อนๆพ้นจากใบบนก่อนแล้วจึงก็
นี่ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะไอ้นี่ มันเป็น
นี่ค่ะวิธีการพ้นนะคะ
เพราะนั้นเป็นคุณเหลาเลย นี่ครับแม่ นี่ก็กลางๆได้ก็ชิดไปเลย เนี่ย
ชีดบนไว้แล้วก็ชีดปลายใบด้วยนะคะ
นี่เลย
เดี๋ยวนะคะ พี่ตาก่อนชีดทีละต้นได้ไหมนับไม่ทันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเราต้องฝนปลายใบด้วยค่ะให้มันเป็นให้เพื่อนๆดู ตอนนี้มันจะเป็น พุ่งมาแบบนี้เป็นละออง น้ำค่ะ จริงๆแล้วถ้าให้ประสิทธิภาพสูงนะคะผสม น้ำยาล้างจาน หรือสารจับใบอื่นๆนะคะ นี่ตัว แต่ว่า วันนี้นั่นคือยิ่งกันกลัวใบไม้ค่ะ ก็เลยไม่ได้ผสมหรือบัวน้ำยาล้างจานหรือว่าสารจับใบนะคะ และอีกอย่างหนึ่งฝนก็ไม่ได้ตกเลยค่ะ ตอนนี้แดดจัดมาก การที่ว่าเราใช้ สารจับใบนะคะก็ข้อดีก็คือว่า เขามันจะเกาะทับ หมายถึงว่าสารใดๆที่ว่าเราเอาไปพ่นเนี่ยค่ะก็จะเกาะทับ แน่นนะคะ แต่ว่าถ้าว่าโดนแดดก็คือใบไม้ได้ นี่เลยค่ะ
อันนี้ใบ ได้ตีเลยใบนี้ เต็มคาราเบลเลย <laughs> เฮ้ย เป็นใบไม้เนี่ย
นอนนอนกินค่ะ นี่คือรอยนอนกินหมดเลยนะ เป็นข้าวทำลายตรงนี้เป็นโหระพาค่ะ นี่นะคะ
จับโบกไปบังทวดเลยแต่ว่านี่นึกว่ามันตายตกลงเยก ต้นมาไว้ตรงนี้ เนี่ย
น้องฤทธิ์ครับ
อันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อคนนะ น้ำส้มควันไม้นี่พี่ก็สารเคมีชนิดอื่นๆนะ
กลิ่นของน้ำส้มควันไม้นะคะ ก็คือ ลักษณะก็คือเป็น กลิ่นเหมือนควันไฟ เพื่อนเคยก่อไฟกันไหมเหมือนกลิ่นมกท่านฟองท่านนะคะ นั่นเลยกลิ่นแบบนั้นเลยที่สำคัญก็เขาก็จะ มีสารทาเหมือนกัน เราต้องเลือก
เท่
น้ำส้มควันไม้ชนิดที่ว่า น้ำมันทาของเขา ย่อยสลายแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ
ให้ลูกก่อนนะแม่
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ของพ่อ
ให้ลูก
อันของลูกอยู่นู่น
นี่ไม่ใช่
อันนี้เป็นแตงกวานะคะแล้วก็ผักบุ้งค่ะ
ที่สุดไม่ได้
ค่ะ เราก็ต้องคนแบบนี้ด้วย นี่ค่ะ หลังจากที่คนแล้วก็จะมีเป็นละอองนะคะอองละอองน้ำ นี่ค่ะ มะเขือเทศที่ทุกไว้นะคะ นี่ค่ะตรงรอยกองนอนนะคะ ตรงนี้โหระพา โหระพาแล้วก็กะเพราค่ะ แล้วก็ พริกนะคะ พริกตรงนี้จะเป็นพริกจินดานะคะ ที่ตอนนี้ค่ะพริกก่อนก็ต้องคนนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ที่บนตัวนี้เพื่อนๆใช้อันนี้ก็ได้นะคะที่สะดวกเลย จะเป็นต้นมะเขือนะคะ มะเขือของเราตอนนี้ก็ เริ่มมีแมลงมารบกวนแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังให้ดอก เยอะเลย ตรงนี้น่าจะเป็นโคน ลูกทำลายเมื่อวันก่อนเลยค่ะ แต่ว่ายิ่งลองดูแล้วก็ไม่ได้มี เชื้อราใดๆนะคะ แต่ว่ายิ่งว่าน่าจะโดนกัดโดย แมลงบางอย่าง ค่ะ วิทยากรก็ทำการพ่นไปเรื่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลักษณะการพ่นนะคะ ก็พ่นเหมือนที่ยิ่งหวาเลย พ่นข้างบนแล้วก็พ่นใต้ใบนะคะ ใช่ฮะน้องนิดทำอะไรลูก อ๋อ ดูแลแตงกวาเหรอลูก อันนี้แตงกวาหรือแตงโม อ๋อ แตงกวาครับ แตงกวาก็แตงกวาครับ โอเค อันนี้น้ำส้มควันไม้ครับ ไล่แมลงครับ แม่ฉีดให้ เอาปั๊มด้วย ปั๊มด้วยลูก
อันนี้กดไม่ได้นี่
ใช่ครับ เอาไปขอช่วยให้พ่อกดให้ครับ ไปลูกไป ให้พ่อกดให้ไป ไป
ปั๊มได้ไหมอ่ะ
ให้พ่อปั๊มให้ไป
มา
ให้พ่อช่วย พ่อช่วย น้องให้พ่อช่วยปั๊มก็ได้ลูก
มาต้นนี้มั่งเลย มาต้นนี้มา
ขยับหน่อย ขยับหน่อย
มาต้นนี้มา
เอาต้นอื่นอีกลูก นี่ครับไว้กำลังที่อยากทำทุกอย่างค่ะ ช่วยทุกอย่างแหละ
เฮ้ย
นี่
แม่
ครับ
แมงมันบินเลยแล้วมันเหม็น
ครับลูก
ไม่รู้มันผสมได้ไหมทีนี้
อ๋อ น้องไม่ต้องจับมาเลยครับ อันนี้ตอนนี้ไปชะอมแล้วค่ะ ใช้ได้กับทุกพืชนะคะ น้ำส้มควันไม้นี่นะคะ นี่ก็มาถึงมะเขือเทศแล้วนะคะ ชีดเร็ว ชีดเร็วมาก นี่ค่ะ อันนี้มะเขือเทศที่ยายปลูกไปวันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมี หนอนมาชอนใบแล้วเหมือนกัน นี่จะพาเพื่อนๆไปดูไกลๆ นี่ค่ะ หนอนเริ่มชอนใบแล้วนะ นี่เราก็ต้องบีบ
เอาไปเท
ฉีดเลยค่ะ แปลงเมลอนค่ะ ที่เราปลูกกับพื้นลงพื้นมันก่อน แต่ก่อนก็พ้นค่ะ นี่ ตอนนี้ก็มี หนอนไล่ตัวแล้วนะคะ ตอนนี้หนอนชอนใบหนอนกระทู คือมีเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มลง พอเริ่มช่วยก็เริ่ม อันนั้นแหละค่ะ เริ่มดูจากข้องแมลง นี่ค่ะ ตั๊กแตนก็กินนะคะเพื่อนๆ จิ้งหรีดอะไรนี่กัดโคนหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เมลอนนี่ออกเกสรตัวผู้แล้วนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็น ลูกผสมนะคะ มีแตงกวา มีมะระ แล้วก็มีเมลอนค่ะปนๆกันไป แต่ว่าตอนนี้ก็มันที่บอกอะค่ะ เมลอนนี่ออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่ามันนองยังเป็นเกสร ตัวผู้ทั้งหมดเลยค่ะ เกสรตัวผู้ทั้งเพดอกเกสรตัวดอกตัวผู้ค่ะยิ่งกับหูติดความภัยค่ะ ดอกตัวผู้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าแตงกวานี่ค่ะวันนี้เห็นแวบๆมี ดอกตัวเมียโผล่มานิดนึงค่ะนี่คือดอกตัวเมียนะคะ จะให้เพื่อนๆดูแต่ว่าน้องยังไม่บานเพิ่งออกอยู่เพิ่งออกอยู่ เพิ่งออกดอกเดี๋ยว นี่จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่สียิงทีนี่นะตรงนี้ก็คือเป็นดอกตัวเมียนะรอลุ้นกันค่ะว่าน้องติดไหม เป็นกำลังใจให้ยิ่งด้วย <laughs> นี่ค่ะยอด แตกออกมาอย่างสวยมากเลย นี่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตนะคะ ก็จะมีพี่เสื้อบินไปบินมาวนไปวนมาแถวๆแปลงของยิ่ง ถ้า เราใช้สารเคมีนะคะ น้องแมลงที่ว่าเป็นประโยชน์ของเนี้ย จริงๆพี่เสื้อก็มีประโยชน์แค่ว่าช่วยผสมเกสรนะคะ แต่ว่านอนเขาก็มีอันตรายเหมือนกัน แต่ว่าเราก็พึ่งพาอาศัยกันค่ะรักของกันอยู่รวมกันค่ะ เราก็ได้แค่ไลน์นิดๆไลน์ให้เข้าไปไกล แต่ก็ไม่ได้ทำลายอันตรายใดๆกันนะคะ ที่ฝนตกในรอบไล่เดือนมากเลยค่ะ ตั้งแต่พฤศจิกามาแล้วค่ะนี่ไม่มีฝนนะคะ มาวันนั้นมานิดนึงตอนเมษานี่ตอนนี้วันนี้ตกแรงมาก แต่ว่าทั้งหมดทั้งเพนี่คือน่าจะเป็นฝนร่วงนะคะ เพราะว่าเขามาทำฝนร่วงไงและที่สำคัญนะคะ เมื่อกี้น้ำส้มควันไม้ที่รถไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ล้างไปอย่างเกลี้ยง ตกแรงมากค่ะ ในรอบหลายเดือนมากเลยค่ะ
หลังจากที่ว่าฉีดน้ำส้มปั่นไม้ไปแล้วนะ สัก5 นาทีได้นะคนตกประมาณเจียวบุง <laughs> เนี่ยเพิ่งแรงแล้วนี่บรรยากาศตอนนี้ค่ะ เจ็มใจนะครับ เจ็มใจมาก
อันนี้สวิตชาติค่ะใบฮักเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ ผักเขียวใบยิกนะคะ อันนั้นไดโนเคลค่ะ เรียบร้อยหมดทุกต้นเลยค่ะ
น้ำครึ่งไปเลย
ค่ะ
คนตกน้ำครึ่งเม็ดเลย
ตอนนี้เป็นอะไรมาคะพี่นคร
ไอ้นี่เป็นผักบุ้งผักบุ้งเนี่ย พอคนตกนี่ มีความรู้สึกว่ามันช่วย
สดชื่นขึ้นนะคะ
สดชื่นมันพิษกับชนิดอื่นๆ
มีแตงกวานะคะ พี่ตากรพาไปดูได้ต่อคะ
นี่เป็นกามารา มารานี่ก็ ช่วยห้ามนะพูดถึงคนตก
ตั้งคนตกมีผลกระทบอะไรไหมคะ
ไอ้นี่น่าจะไม่กระทบไปได้
เดี๋ยวไม่เห็นสักเท่าไรนะ
ใช่ใช่ คนตกประมาณจะบุง เนี่ยเมลอน นี่เมลอนก็ หล่มไปมั่ง
เมลอนกับแตงกวาเมื่อกี้ลมแรงด้วยนะคะเพื่อนๆ
นี่เลย
อันนี้คือฟ้าลั่งฝนเลยนะคะหลังจากที่ว่าฝนตก ผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แดดแบบ จัดมาก
เนี่ย
ในกระถางเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างคะปกติไหม
เข่งปกติ
ปกตินะคะ
ปกติดี
นี่มาสำรวจ พาเพื่อนๆมาสำรวจแล้วฝนตกกันนะคะ บัวค่ะโอเคนะ
บอกก็โอเคผักหวาน
ผักหวานหน้าตาสดใสสดใส สดใสมาก บัวค่ะ ผักชะอมนะคะ กว้างเลยค่ะชะอม
ไม่ตก <laughs> วันเย็นเดียว มีผลน้ำส้มปั่นใหม่ไหม เดี๋ยวจะอัปเดตให้เปิดๆเล่นนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับ
นี่ค่ะหลังจากว่าฝนตกแล้วนี่ตอนเย็นแล้วค่ะพี่สาครก็ทำการฉีดพ่น น้ำส้มควันไม้ซ้ำอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็ฉีดบนใบนะคะ เหมือนเดิม <coughs> นี่ค่ะ ฉีดบนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะเหมือนเดิมค่ะฉีดพ่น นี่ค่ะ พยายามฉีดให้ทั่วนะคะ เพราะว่า <coughs> ถ้าเป็นไปได้นี่ให้ฉีดแบบถึงบริเวณโคนเลยก็ได้นะคะ มันจะยิ่งดี เพราะว่าแมลงนี่เขาจะซอกซอนทุกๆทีค่ะ นี่นะคะ เขาสามารถที่ซ่อนได้ ตัวนี้ถ้าเป็น พริกนะคะ นี่นะคะสำหรับยิ่งพริกนี่ ก็ จะช่วย เกี่ยวกับโรค กุ้งแห้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็หนอนชอน พ่นพริกค่ะ ก็ช่วยได้ค่ะ ปกติยิ่งจะใช้ น้ำส้มควันไม้นี่นะคะฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พ่นกันให้ทั่วๆเหมือนเมื่อตอนเช้านั่นแหละค่ะ ทำแบบนี้อีกรอบ
หลังจากที่คนตกกลางไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้
ค่ะ
ที่ฉันไม่หลับ ตกประมาณ1 ชั่วโมงซึ่งก็น่าว่าไปไหม
นี่ค่ะการเกษตรควบคุมอะไรไม่ได้เลยค่ะ เราก็จะต้อง หรือไม่กันอีกแล้วค่ะนี่
อันนี้เป็นตรง
นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พอเราสเปรย์ไปแล้วมันก็จะมีแบบเนี้ยค่ะกากฝอยๆแบบนี้นะคะของ ละอองน้ำค่ะ กลิ่นนี่ก็กลิ่นหอมเหมือน ควันไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่แปลงนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็ ควันน้ำส้มควันไม้เหมือนกันค่ะตรงนี้ นี่นะคะ น้ำส้มควันไม้นี่ไม่มีผลต่อการผสมเกสรของแมลงนะคะ นี่นะคะ แมลงเขาก็ยังบินได้ปกติมันเพิ่งตกได้แบบนี้ ได้ปกติอยู่ค่ะ
เจอกันไม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้าเห็นหน่วยคลิปของยิ่งมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ออกไปกด save เอาไว้และก็ถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยนก็อย่าลืมนะคะกดแสดงความคิดเห็นไว้นะคะแลกเปลี่ยนความรู้กันไว้ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ